คิดว่าแมวของคุณฉลาดไหม จัดอันดับ ห้า สายพันธุ์แมวที่ฉลาดที่สุดในโลก อันดับ ห้า Cornish Rex น้องไม่ใช่แค่ขนหยิกน่ารักนะ แต่น้องคืออัจฉริยะนักแก้ปัญหา ด้วยความขี้เล่นเหมือนลูกแมวตลอดกาลและความฉลาดระดับ ห้า ดาว น้องสามารถเรียนรู้ที่จะเล่นของเล่น puzzle และคาบของกลับมาให้ได้สบายๆเลย อันดับ สี่ Burmese แมวที่ถูกเรียกว่ามีนิสัยเหมือนสุนัข น้องฉลาดด้านสังคมสูงมาก ชอบตามเจ้าของไปทุกที่เรียนรู้เทคนิคต่างๆได้ไว และพร้อมจะเป็นเพื่อนเล่นให้คุณได้ทั้งวัน ใครอยากได้แมวขี้อ้อนแถมฉลาดต้องพันธุ์นี้เลย อันดับ สาม เบงกอล ด้วยสายเลือดจากแมวเสือดาวเอเชียน้องมีความสามารถในการเอาตัวรอด และสติปัญญาของนักล่าเต็มเปี่ยม น้องเบื่อง่ายมาก แถมยังเป็นแมวไม่กี่สายพันธุ์ที่ชอบเล่นน้ำด้วยนะ อันดับ สอง แมววิเชียรมาศ แมวไทยในตำนานที่ไม่ได้มีดีแค่ความสง่างามน้องเป็นนักสื่อสารตัวยง สามารถส่งเสียงได้หลากหลายเพื่อบอกความต้องการของตัวเอง แถมยังฉลาดพอที่จะฝึกให้เดินจูงสายได้เหมือนสุนัขเลย และอันดับหนึ่งอบิสซิเนียน แมวที่ความอยากรู้อยากอยากเห็นไม่มีที่สิ้นสุด น้องคือยอดนักสืบน้องเรียนรู้จากการสังเกต และสามารถเปิดตู้หรือลิ้นชักเพื่อหาของเล่นที่ซ่อนไว้ได้ สมองของน้องต้องการการกระตุ้นตลอดเวลาจริงๆ แมวของคุณมีนิสัยเหมือนพันธุ์ไหนในนี้บ้าง หรือคุณคิดว่ามีพันธุ์ไหนฉลาดกว่านี้อีก คอมเมนต์มาคุยกัน